มามึงมา วิ่งไปไหนยิงดัก ไม่ได้ไม่ได้ไม่โดนนี่มีโดดมีโดด ดวงก็ได้ดวงก็ได้ดวงก็ได้ ต้องหลอกต้องมีหลอกต้องทำเป็นแบบไม่ได้เล็งมันเอาโดนโดน โดนต่ำไปหน่อยว่ะเอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mission Evo ครับผม เดี๋ยวเราจะออกทำการฟาร์มไม้กันก่อนเลยครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมบนมือถือที่ต้องบอกเลยว่าสนุกมากครับทุกคนเพราะเราสามารถที่จะฟาร์มของนะครับสร้างบ้านได้นั่นเองแล้วก็จะมีการแบบว่า PVP กันด้วย รวมตัวสร้างทีมล่าบอสครับซึ่งตอนนี้ผมจะเล่นคนเดียวก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า part นี้มีคนชื่นชอบเยอะเดี๋ยว part หน้าเนี่ยจะพากระติกกับพี่บีมาเล่นด้วยนะครับอ่ะไม่รู้ว่าใครว่างนะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะต้องทำการวางโครงสร้างบ้านแป๊บดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีปัญหาครับเราสร้างบ้านใกล้ถนนเกินไปทุกคน ใกล้ถนนอีกโอ้เดี๋ยวตรงไหนได้บ้างล่ะเนี่ยแล้วเวลาถือนี่วิ่งช้าด้วย ค่อยๆหาแล้วกันเอาตรงนี้ก็ยังใกล้ถนนอีกแล้วอันนี้เป็นสะพานไม่ใช่เหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ยสะพานก็ไม่ได้เดี๋ยวลองมาดูตรงนี้ครับตรงนี้โล่งๆน่าจะได้นะ ลองดู อ่ะลองได้เว้ย รัวเลยรัวเลยอ่ะจัดไป ดูเหมือนว่าจะลงได้แค่นี้ด้านนี้แดงหมดแล้วอ่ะ เอาอย่างนี้บ้านกูก็แหว่งกันดิ <laughs> บ้านกูแหว่งแล้วทีนี้สร้างกำแพงต่อลงกำแพงลงกำแพงเล่นง่ายว่ะเดี๋ยวมันมีขี่ม้าขี่อะไรด้วยนะครับเดี๋ยวจะ จัดการจับให้ดูใน part นี้เลยอ่ะกำแพงเสร็จครับต่อด้วยประตู โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนว่าเป็นไงบ้างเหมือนตอนนี้เหมือนให้วางพื้นด้วยนะ เฮ้ยใช้ได้นี่หว่า เฮ้ยประตูปิดเดี๋ยวเอาละทีนี้ก็มาวางในส่วนของกำแพงนะครับ มันเขียนว่าพื้นนะ แสดงว่าเราสามารถต่อชั้น2ได้อ๋อมันมีบันไดนี่หว่าชั้นเดียวพอโอ้ชั้นเดียวให้รอดก่อนวันนี้ ต้องทำภารกิจให้หลากหลายหน่อย อ่ะลงไป ง่ายๆสร้างง่ายๆเฮ้ยสร้างพื้น สร้างพื้นเลยสร้างพื้นเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะของเราหมดทุกคนครับเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราต้องมาฟาร์มนิดนึงครับของผมหมดครับผม จับตัดไม้ ตัดไม้เนี่ยทุกคนสังเกตดูบริเวณเสื้อผมดิโอ้โหมันเล่นเงาเล่น แสงมาได้ดีมากคือมันดูเหมือนจริงอ่ะ นี่ปรับกราฟิกระดับกลางๆนะไม่ได้ปรับสุดอะไรนะครับเพราะเครื่องผมมันไหวแค่นี้ไง ใครแบบเป็นเครื่องรุ่นใหม่แรงๆก็ลองดูกันได้นะครับน่าจะสวยสุดยอด นี่ยังเปิดไม่สุดยังสวยขนาดนี้สบายมาก แต่เท่านี้ผมก็เล่นลื่นแล้วนะ เอาเท่านี้แหละ โอเค ไม่พอเว้ยไม่พอเอาอีกเฮ้ยเยอะ เหลือดีกว่าขาดครับน้องๆ จัดมาตัดมา เอาอีกสักต้นหนึ่งน่าจะพอ อ่ะโอเค เรียบร้อยครับไป ตอนนี้หลังคาเราแหว่งอยู่เดี๋ยวไปทำต่อให้เสร็จวางต่อวางต่อ อีกอันเดียวโอเคเรียบร้อยครับ ให้ craft เตียงต่อนะครับผมเราสามารถ craft ของในตัวได้มากมาย เราเตียงมาแล้วครับตอนนี้ วางเตียงเดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อน ตรงนี้ดีกว่ามั้งตรงนี้น่าจะสวยครับผม นี่แหละนี่แหละ ลงเลย เรียบร้อยครับ <laughs> เตียงแหว่งไปนิดนึงไม่เป็นไรทีนี้ไปขุดหินเหรอ ภารกิจ ฟาร์มหิน มีหินมีแหล่งเหล็กเหรออันนี้ได้ปะเนี่ย โอเคลองดู อันนี้มันได้แร่ดินประสิวดิ ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน เผื่อใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ครับ เสร็จ อ๋อแร่มอยู่นี้ นี่เลยนี่เลย อันนี้เป็นหินครับ drop หิน จัดมาเชาะ เชาะโอ้เพลินเพลิน เกมนี้เล่นเพลินนะโหลดฟรีด้วยครับผม บน Android ครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ด้านล่างกันแล้วกันนะครับ ข้างบนอีกจุดหนึ่ง จุดนี้น่าจะเป็นเหล็กเอาละลองนี้ได้เหล็กก็เอาได้เว้ยเฮ้ย ได้ จัดมา เอามาเลยต้องให้แตก ถึงจะพอ เรียบร้อยครับ ทีนี้ครับเตาหลอม โอเคจัดเตาหลอมมาแสดงว่าแร่ที่เราได้มาเมื่อกี้เราต้องเอาไปหลอมก่อน งั้นเราวิ่งเข้าบ้านกันเลยทุกคน วางตรงไหนดีนะเดี๋ยวดูก่อนตรงนี้ละกันใกล้ๆเครื่องอันเนี้ย ลงไปเรียบร้อยครับ สามารถใช้เตาหลอมได้ ข้างในมี craft ของมากมายครับ เดี๋ยว craft รัวเลยเอา โอ้เต็มช่องเต็มแล้ว มันมีเกลือมีอะไรด้วยนี่หว่าเนี่ย อ๋อแต่มัน craft ไวนี่ craft ค่อนข้างไวครับกดมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> เอามาให้หมดไม่รู้อะไรได้ใช้ประโยชน์บ้างนะเอามาก่อนเหมือนมันจะมีอุปกรณ์ต่อไปให้เรา craft ก็คือโต๊ะงานช่างครับ ขาดเหล็กขาดไม้ พอเราหลอมอะไรเสร็จเราก็มากดรับของตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ผมไม่พอนะผมขาดไม้เดี๋ยวผมมาเอาไม้เพิ่มก่อน ไม้มันใช้เยอะจริงจัดมา หวดเลยหวดเลยเอาเยอะๆเว้ย ตรงนี้ยังคิวอยู่ไม่ค่อยมีคนมาบุกเพราะเกมนี้นี่จะมีทั้งแบบว่าคนมาบุกมีซอมบี้ด้วยเว้ยคน เพราะนั้นช่วงนี้เราต้องฟาร์มสร้างตัวเก็บของให้ได้มากที่สุดอะ เพราะเราสามารถจะฟาร์มวัตถุดิบอะไรได้มากมาย ผมคิดว่าไม้ตอนนี้น่าจะพอแล้วครับทีนี้ก็ craft โต๊ะ craft งานช่างโอเคโต๊ะพร้อมครับเดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรบ้างในโต๊ะนี้ ลงไปให้สวยๆอ่ะ มีงานวิจัยครับผม เหมือนจะขาดวัตถุดิบสำหรับวิจัยครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะเอาไปวิจัยเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่มันอยู่ในถังนะทุกคนถ้าเราตีถังเราจะได้เนี่ยครับพวกเศษวัสดุพวกนี้ เก็บให้หมดเลย เราต้องใช้ทั้งหมด20ครับหาได้ทั่วไปตามข้างถนนหนทางโอ้มีกระสุนด้วย แจ่มเลยครับผม เอาล่ะตอนนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะทุกคนผมว่า อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปเรียนรู้เทคโนโลยีแล้วก็ craft อานม้า เราจะได้ไปจับม้ากันได้โอเคครับกลับบ้านกันก่อนเลยเข้าไปในบ้านกันเลยครับตอนนี้แล้วว่าแต่ว่าเครื่องนี้มันคืออะไรเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ เครื่องนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นตู้นิรภัยไว้ใช้เก็บของ ฝากกระสุนก่อน นะครับผม แล้วก็เดี๋ยววิจัยก่อน วิจัยได้ไหมโอเคเรียบร้อยครับพิมพ์เขียวอานม้าเรียบร้อย step ต่อไปต้อง craft ได้พอดี ใช้ไม้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับอานม้า เฮ้ยเดี๋ยวแบตเตอรี่กูหมดอย่าเพิ่งหมดเดี๋ยว ยังได้อยู่ เล่นเพลินไงน้องๆเล่นเพลินจนแบตจะหมดเลยครับผมเปิดมาตั้งแต่ 100% จนตอนนี้โอ้โหเกือบเกลี้ยงคิดดูเกมมันจัด เอาละข้างหน้ามีม้าพอดีเลย มาลองดูหน่อยป่าพยศเอ้ยเฮ้ยมันหนีกดไม่ทัน กดไม่ทันกดไม่ทัน มานี่มานี่มานี่ไอ้หนู มานี่เลยข้าเป็นราชานักเทมสัตว์จับมาขึ้นขี่เดี๋ยวกดไงเฮ้ยกดรัวกดรัวเหรอเอามาอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมันกดไม่ติดอุ้ยเสียเลือดด้วย มันหลุดไปแล้วครับ ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวนะต้องมาใหม่ มาใหม่อีกสักรอบหนึ่งป่าพยศป่าพยศรู้สึกว่าหลังจากมันหลุดไปเราต้องมาคราฟอานม้าใหม่ <laughs> โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้คือเสียไปเลยอานม้าพังเลยครับพอหลุดมันหนีไวมากผมตามมันไม่ทันเลย รอบนี้หวังว่าคงจะได้ขึ้นขี่ดิเร็วๆหน่อยดิกูรัวกูรัวกูรัวก่อนเลย ไหนเอ้ย <laughs> จับเหมือนในเกมอาร์คอยู่เลยเหมือนตัวไหนสักตัวหนึ่งอะคล้ายๆแบบเนี้ย เอาดิ เดี๋ยวแต่มันรัวยากกว่ามันรัวยากกว่า หน้าจอมันเรียบนะครับผมมาใกล้สำเร็จแล้วเว้ยใกล้สำเร็จแล้วเว้ยกูจะได้มาแล้วเว้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วเอ้ยเร็วเร็วเร็วเอ้ยกดไม่ขึ้นกดไม่ขึ้นโอ้โหแต่นิ้วกูรัวแล้วแต่มันไม่ขึ้นเอง ได้ไหม ต้องได้ดิเรียบร้อยวู้ ได้มาแล้วโหไวเลยทีนี้ขี่พริ้วครับผม สุดยอดสุดยอด เหมือนมีกระโดดด้วยนี่หว่านะกระโดดได้แล้วก็อะไรอีกอะทำอะไรได้บ้างอะมียกล้อด้วยนะครับผมนะโคตรเท่ ไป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 เราได้มาหมดแล้ว เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวผมก็ต้องออกไปชาร์จมือถือก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่เฮ้ยเดี๋ยวหน้ากลับมาใหม่รู้สึกว่ามีบูซาฮิมาฆ่าเราครับโดยใช้การธนู ไอ้บ้าเอ้ย มีแบบว่าการฆ่ากันได้ในเขตใกล้บ้านด้วยเหรอแสดงว่าบ้านไม่มีความปลอดภัยเลยเพราะนั้นเราต้องไปนอนในบ้านเมื่อกี้คือผมแบตหมดพอดีม้าอยู่ปะเนี่ยม้ายังอยู่เว้ยโอเค งั้นเราต้องหาฟาร์มหาอะไรแล้วเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าให้เราอ่ะสร้างบ่อน้ำครับ ผมจะต้อง ไปหาพวกถังทุกคน ยกล้อไป โอเคผมเจอถังแล้วลงนี้เลยครับ มาฟาร์มถังแป๊บนะครับตอนนี้ เศษวัสดุที่เราต้องการเก็บมา มี2ถังนี้ จัดเลยจัดเลย เรียบร้อยครับ รถพังไปด้วยเลยโหดจัด ได้แล้วเศษวัสดุเศษแก้ว แสดงว่าน่าจะมีการผลิตระเบิดถ้ามีเศษแก้วเงี้ย ไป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  โหข้างหน้านี่มีอีกหลายถังหลายลังเลยเดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อนละกันตรงนี้มีอีก3ถังฟาร์มง่ายๆตรงนี้ไม่ต้องแบบปีนป่ายบางจุดแม่งปีนป่ายยากอ่ะ ฟาร์มกันเลยฟาร์มกันเลย โอเคโอ้ช็อตทีเดียว2อันพร้อมกันก็ได้นี่ว่ะเก็บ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 อ้าวเรียบร้อยครับ มา ตีตีโอเค เศษวัสดุ มาเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวตอนนี้รู้สึกว่าจะมี airdrop ในอีก12นาทีทุกคน เดี๋ยวผมจะต้องเดินทางกลับบ้านเพื่อไปผลิตในส่วนของท่อน้ำก่อนเฮ้ยไม่ใช่ท่อน้ำดิบ่อน้ำ <laughs> ผลิตท่อน้ำเพื่อเอาละครับกลับมาแล้วครับตอนนี้ ได้เวลาวิจัยบ่อน้ำกันแล้ว มา คิดว่าอุปกรณ์น่าจะเหลือๆแล้วแหละอ่ะจัดมาครับคิมเขียวบ่อน้ำ ทีนี้เราก็ทำการ craft เหมือนบ่อน้ำที่ต้องใช้โต๊ะ craft ด้วยเหรอโอ้ยเราขาดเหล็ก เราต้องไปหลอมเหล็กอีก เดี๋ยวผมต้องหลอมเหล็กก่อน เหล็กเราได้วันนี้ได้อยู่นะหินเราเยอะอยู่เอาละโอเค เดี๋ยวหลอมมาไม่ต้องหลอมสุดมากนะครับ อ่ะ โอเค หลอมประมาณนี้น่าจะเพียงพอ เดี๋ยวกดผิดแม่งไปฟันบ้านตัวเองซะงั้น ระหว่างรอเดี๋ยว ขึ้นขี่ม้านะครับฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน ไปยาวไปยาวไปไม่ต้องรอนานเฮ้ยข้างหน้าเราเจอบ้านคนว่ะเดี๋ยวลองไปดูเว้ย ลองไปบวกลองไปตีดูดิได้เปล่า เดี๋ยวลองดูนะเฮ้ยนี่มันสร้างใหญ่พอได้นี่หว่า แสดงว่าเอาเรื่องเนี่ย จอดตรงนี้ก่อนละกัน ลงครับ กูตีเอาเดี๋ยวติดรหัสแบบเนี้ยเอา เฮ้ยเดี๋ยวนะลองใหม่เผื่อถูกอุ้ยรหัสผิดพลาด อุ้ยเชี่ยโอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยใส่รหัสผิดโดนไฟฟ้าช็อตตายจะชุบชีวิตก็เครื่อง AED อะไรไม่พอไม่รู้ เวรกรรม ยอมแพ้ไปเลย <laughs> เกิดใหม่ครับผม บอกแล้วอย่าห้าวผิดจุด ห่างจากบ้านพอสมควรกลับมาเอาม้าแป๊บแม่โชคดีไม่ไกลมากไอ้บ้าไม่น่าลองเลย นี่เขาเรียกว่าห้าวผิดที่นะครับผมทุกคนอาจจะแดกข้าวผ่านทูบได้เพราะนั้นมึงต้องระวังกันด้วยนะ ไปกันต่อไปกันต่อ ตรงนี้ก็มีม้านี่หว่าเนี่ย มีม้า ยกล้อถีบหน้าได้ไหมไม่ได้ด้วยนึกว่าจะยกล้อถีบหน้าได้เห็นมีปุ่มยกล้อได้ นะผมว่าตอนนี้ผมกลับไปคราฟบ่อน้ำก่อนดีกว่านะไม่น่ามีอะไรมากเอาละผมกลับมาแล้วครับลง ไปเข้าไปด้านในกัน ทีนี้ก็น่าจะคราฟได้แล้วของ น่าจะพอแล้วแหละ บ่อน้ำ เดี๋ยวลืมเหล็กเดี๋ยวเรามาเอาไอ้นี่ก่อนเอาเหล็กก่อน แล้วก็มาคราฟกัน บ่อน้ำพอไหมพอพอดี โอเคครับประมาณ10วินะครับเรียบร้อยครับได้มาแล้วครับ ทีนี้จะวางไหนได้บ้าง เป็นสีแดง เหมือนจะวางข้างในไม่ได้นะ เราต้องไปหาวางข้างนอกแล้วทั้งนั้นต้องวางบนพื้นนี่ข้างนอกได้ ตักน้ำอ๋อมันปั๊มน้ำใต้ดินได้ทุกคนเป็นเครื่อง ดูดน้ำบาดาลแล้วก็ดื่มได้เลย ทีนี้เราต้อง craft ธนูต่อโอเค ธนู craft ได้พอดีครับ craft ได้ไม่ยาก ได้มาแล้วธนูเอ้ยเท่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  เริ่มมันเริ่มมันเดี๋ยวนะต้อง craft ลูกธนูด้วยเหรอ ต้อง craft ลูกธนูครับ เดี๋ยวเอาสุดเลยสุด20ลดลงมา14พอได้ไม่เปลืองไม้ไม้ได้เหลือบ้างได้65ดอก ก็น่าจะโอเคเฮ้ยมันแล้วมันแล้ว ทีนี้พอได้ธนูปุ๊บเราก็อาจจะไป ล่าสัตว์ล่าซอมบี้อะไรก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมฟาร์มไม้เพิ่มก่อนเพราะว่าต้องใช้เยอะแน่นอนในการที่จะผลิตลูกดอกเนี่ยเตรียมไว้ก่อนเลยครับ เอาหลายๆต้นหน่อย ต้นนี้ไปด้วยแล้วกัน มา สับสับ เพลินบอกเลยว่าเพลิน แหมเรา detail เขาช่างดีแล้วเกินมีเศษไม้เป็นลงเป็นรอย ทีนี้ภารกิจต่อไปคือเก็บฝ้ายเหรอ อ่ะไปเก็บฝ้ายก่อนอยู่ใกล้บ้านพอดี มันเกิดต่อหน้าต่อตาเลยหรือมันอยู่ตรงนี้นานแล้วอ่ะเก็บมา อ๋อฝ้ายเอามา craft ผ้าพันแผล craft ดู ตัวนี้ก็น่าจะเป็นระบบฮิวเลือดนะครับเอาล่ะตอนนี้เราได้ผ้าพันแผลมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราฮิวเลย พันผ้าพันแผลเท่ๆ ขึ้นขี่ไปเดินทางกันเลยครับตอนนี้ เราก็ต้องออกสำรวจโลกหน่อยเอาล่ะแวะฟาร์มแป๊บหนึ่งก่อนไป เฉาะมา เฉาะมาเลยต้องมีอุปกรณ์พร้อมเว้ยเพื่อเรียนรู้ไอ้บูปิน อันต่อไปเรื่อยๆจัดมาเรื่อยๆเก็บเศษวัสดุให้พร้อม ถังแดงอีกถังหนึ่งเดี๋ยวเรานั่งตีนั่งตียืนตีตีลำบาก นี่มีหลายแอนิเมชันนะมีนั่งมียืนมีกระโดดได้น้ำมันดิบ อันนี้น่าจะเอาไปใส่รถนะครับรู้สึกว่ามีรถด้วย อ่ะ ไปเอาแล้วทุกคนดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ย airdrop นะครับจะอยู่ข้างหน้าเราอีก970 เมตรไปมุ่งหน้าสู่ airdrop กันดีกว่าครับ ไปวัดกันเลยว่าไอ้พวกที่ไปเอา airdrop นี่มันตึงขนาดไหนนะลองดูเราเห็นควันแล้วครับเป็นควันสีแดงครับเจอแล้ว เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย เป็นครั้งแรกเลยจริงๆที่มาเอา airdrop เนี่ยไหนลองดูดิว่ามันเก็บยังไงครับผม มีการปลดล็อกเหรอ เฮ้ยต้องรอ10 นาทีเลยเนี่ย งานเข้าแล้วทุกคน ผมว่าไปถึง10 นาทีนี่ตีกันยับแน่นอนเลยเนี่ย เดี๋ยวเราลองขี่สำรวจดูก่อนว่ามีใครซุ่มอยู่เปล่า กูว่ามีพวกซุ่มแน่ชัวร์ 100% ผมพยายามขี่หาแล้วผมยังหาไม่เจอนะครับสำหรับพวกซุ่มครับ งั้นตอนนี้เดี๋ยวผมทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าเก็บพวกไฟพวกอะไรพวกนี้ จะได้เตรียมยาเตรียมอะไรได้นะครับ ยังไม่ลงมาหรอกอีกพักหนึ่งแหละ กว่าจะเปิดได้รอนาน นะฟาร์มก่อนเฮ้ยมันไม่ได้หินวะ เดี๋ยวแสดงว่าหินอย่างดีเหรออ่ะต้นไม้ยังได้อยู่ หินนั้นไม่ได้แสดงว่าอาจจะเป็นแร่ชนิดพิเศษอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่ดีกว่านั้น ทีนี้เราคราฟผ้าพันแผลมาก่อน จัดมา แล้วก็มีแคมป์ไฟด้วยนะ แสดงว่าเราย่างเนื้อกินได้เลยโอเค เดี๋ยวลองดูแล้วกัน หาที่วางกองไฟก่อน อย่างอื่นตอนนี้ก็มีพวกอาวุธ แต่ไม่รู้ว่าปืนอะไรพวกนี้คราฟได้หรือเปล่าปืนน่าจะคราฟในนี้ไม่ได้ เพราะว่าในนี้รู้สึกว่าจะมีแค่แท่งไม้พลั่วขวานหิน อ๋อนี่ไงอาจจะต้องปลดล็อกมาก่อนเจอแล้วอยู่ด้านล่างนะครับ มีอุปกรณ์เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราวางแคมป์ไฟตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวลองดูที่ข้างในมีอะไรบ้าง เฮ้ยมีการทำอาหารว่ะ อ๋อมันต้องมีวัตถุดิบด้วยนะครับผมมีข้าวโพดมีเห็ดไอเห็ดเนี่ยเมื่อกี้ก็ไปเจอมาอยู่เหมือนกัน ทีนี้ผมว่าเนื้อน่าจะได้ใช้ประโยชน์แล้วผมไปล่าเนื้อดีกว่า เราสามารถฆ่าม้าได้ไหม ผมว่าน่าจะลองดูนะ นี่ข้างหน้านี่มีม้าพอดีเดี๋ยวกูหวดเลย เดี๋ยวเล็งยากเล็งยากมาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงไม่โดนว่ะเข้ามาอีกหน่อยนึงจัดไปเรียบร้อยหัวแตกโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเอาเชี่ยมีคนยิงข้างหลังโอ้ยกูว่าแล้วมีคนซุ่ม เวนเอ้ย มีกระป๋าอะไรพร้อมเลยแสดงว่าเล่นมานานแล้วเนี่ยกูยังไม่มีอะไรเลยตายดิครับผม เกิดใหม่ได้ไหม คูลดาวนิดหน่อย เดี๋ยวเราเกิดใหม่แล้วเรามาบู๊กับมันใหม่เมื่อกี้เราไม่ทันตั้งตัวครับกูมาแล้วมึงอยู่ไหน กูมาใหม่แล้ว เดี๋ยวหาที่หลบไปบ้างอุ้ยข้างหลังข้างหลัง โอเคอยู่ที่เดิมเลยดีกว่าเฮ้ยโดนกูมันยิงแม่นใช้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกูต้องหาต้นไม้หลบเอาอ่ะมึงอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะมาดิยิงกันไม่โดนละมึงกูว่า มามึงมาวิ่งไปไหนยิงดักไม่ได้ไม่ได้ไม่โดนนี่มีโดดมีโดด มีโดดเล่นในคอมปะเนี่ยมึงเล่นในคอมเปล่า เฮ้ย magazine เต็ม magazine เต็มอะไรมึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ดวงก็ได้ดวงก็ได้ดวงก็ได้ ต้องหลอกต้องมีหลอกต้องทำเป็นแบบไม่ได้เล็งมันเอาโดนโดน โดนต่ำไปหน่อยว่ะ ดวลกันอย่างเงี้ยมันเอายิงกูไม่โดนเฮ้ยเหี้ยทำอะไรเนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วเฮ้ยมีปืนเดี๋ยวโอ้ทำไมโอ้ยอู้ โอ้โหเอ้ยไอจอนฆ่ากูโอ้โหเดี๋ยวนะ คูดาวแป้อะไรเนี่ย14 นาทีไอ้บ้า ไม่เอาอ่ะไปเกิดตรงอื่นเลยทีนี้ครับเฮ้ยข้างหน้านี่รู้สึกว่ามีมินิมาร์ทครับ ต้องเข้าต้องเข้าอย่างนี้ต้องเข้า มานี่เดี๋ยวมีซอมบี้เฝ้าด้วยเอ้ยยิงวืดยิงวืดยิงวืดดีดหัวตายเรียบร้อย มีหลายตัวนี่หว่าเอาเดี๋ยวเอามีของมีของ ซอมบี้มีลูกปืน แทงคอหอยไปนะสาวน้อย เหมือนข้างในน่าจะยังมีอยู่นะผมเห็นอยู่ เป็นนางพยาบาลนี่หว่าใส่ชุดพยาบาลเลยครับ เฮ้ยสวยใช่ได้ ดึงดูดดึงดูดดึงดูด <laughs> เรียบร้อยดึงดูดลูกธนูเข้าเลยที่หัวกระบาล เหมือนจะมีไข่ต้ม นี่กินได้เลยดิไข่ต้มอ่ะใช่ป่ะเหมือนเราทำในแคมป์ไฟ อันนี้กล่องอเนกประสงค์อ๋อมีเศษอาวุธอะไร มากมายครับอยู่ในนี้ นี่อาหารที่เก็บได้ไปเอ้ยเสียงซอมบี้ว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงกูขอเก็บนี่ก่อนอย่าเพิ่งมาน่าจะอยู่ด้านหลังครับผมว่า ไหนไหนไหนมาแล้วเร็วอาวุธอาวุธอาวุธเอา pickaxe ไปก่อนสับหน้ามาดิมา เอามึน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 ตีกระบาลเรียบร้อย อันนี้เครื่องรีไซเคิลเหรอ แสดงว่าเอาของทิ้งได้ดิ ขวานผมจะพังแล้วเนี่ย เอารีไซเคิลแม่งเลยเอาเศษไม้มาได้ craft ใหม่ ผม craft ใหม่ก่อนแล้วกันเรียบร้อย ตู้กดน้ำอะไรนี่กดไม่ได้ ข้างหน้านี่ของครับ มีอะไรบ้าง โอ้มีของเยอะโอเคเก็บไม้หมด ไอ้ตู้พวกนี้ไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราต้องเปิดดูดิ อ๋อเราต้องมารับไม้ในนี้หลังจากที่เราทำการใส่เพื่อรีไซเคิลครับ ตรงนี้มีกล่องอีกหนึ่งกล่องเลเวล1ของพอสมควรครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากินมะเขือเทศด้วยนะครับผม งอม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  เรียบร้อย ค่อยพอประทังหิวได้ต้องกินหลายๆลูกขึ้นมาเยอะ กินไปกินไป โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะพอกินเห็ดแล้วขึ้นอะไรเขียวๆวะเนี่ย เป็นพิษหรือไงวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่สามารถรู้ status ได้เดี๋ยวฟาร์มถังก่อน ฟาร์มถังมาเอานี่ถังเกลือดีกว่า <laughs> ถังแบบว่าแห้งมากแห้งเหือดมาก เดี๋ยวผมต้องไปหาจับม้าใหม่ก่อนนะตอนนี้แล้วเดี๋ยวจะกลับไปที่เก่า airdrop น่าจะลงพอดี นะหรือว่าอาจจะมีคนเก็บไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้ว่าตอนนี้มันผ่านมากี่นาทีแล้ววะเจอม้าแล้วเจอม้าแล้ว ต้องให้ได้ในทีเดียวครับขึ้นเลย รัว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 แล้วเกตขึ้นยากมากแต่ตัวนี้เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีกำลังจะบอกว่าง่ายไม่ง่ายมันหนีโอ้โหกว่าจะตามขึ้นมาแม่งนาน เอาละเอาละได้แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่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 คุมเกมอยู่คุมเกมอยู่ เรียบร้อยได้มาแล้วไป ลุย กลับไปทวงถิ่นครับผมเอาละเรามาถึงแล้วครับ มีม้าจอดอยู่ ไม่มีคนครับผม เดี๋ยวนะคนไปไหนคนไปไหน ยิงม้าทิ้งแม่งเลยเอาหนีหนีหนี โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทันเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไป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 เดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่สามารถเก็บอะไรได้เยอะนะเมื่อกี้ตรงนั้นมีข้าวโพดด้วย ผมต้องดูให้ชัวร์ก่อนว่าปลอดภัยแต่เหมือนเราจะมาช้าไปทุกคน แม่ airdrop มันไม่มีแล้วอ่ะมันเก็บไปแล้วครับ เหลือแต่ม้าไว้อันนี้น่าจะเป็นม้าที่เกิดตามธรรมชาติงั้นก็เป็นว่ายังไงก็จบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมครับชื่นชอบเกม Mission Evo นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีจากลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็อยากดู part ต่อไปนะครับคอมเมนต์เอาไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ